อยากได้รถไฟฟ้าแต่ยังกังวลว่าที่ชาร์จจะไม่เพียงพอ คันนี้เลยครับ อาจจะตอบโจทย์ของคุณ BYD Sealion หก
รถไฟฟ้าคันนี้วิ่งได้ทั้งไฟฟ้าเป็นได้ทั้ง Hybrid เติมน้ำมันก็ได้ วิ่งไฟฟ้าล้วนก็ได้ สวัสดีครับ ผมโอ๊ตกับโก้นะครับจากเพจ Space Bar นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ BYD Sealion หก ซึ่งเขาเป็น Hybrid ระบบ DM-i นะครับ เรามาดูด้านหน้าดีไซน์เขาเนี่ยจะโฉบเฉี่ยวเร้าใจหน้าตาเขาอะผมว่าเขาเหมือนกับ BYD ตัว Seal แล้วก็จับมายืดจับมายกให้เป็นรถยกสูงนะครับ
สำหรับราคาของ BYD Sealion หก เนี่ยจะมีอยู่ สอง รุ่นครับ รุ่น Dynamic ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนรุ่นที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยคือรุ่นพรีเมียมครับ ราคาเพิ่มมาอีก หนึ่งแสน อยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ
บอกเลยว่าราคาเร้าใจมาก คันขนาดนี้วัสดุข้างในดีขนาดนี้ วิ่งได้ทั้งไฟฟ้า วิ่งได้ทั้งน้ำมัน มีอะไรจะดีไปกว่านี้ครับผม
โคตรคุ้ม
มาดูที่มิติตัวรถกันก่อนดีกว่านะครับ ตัวรถคันนี้ถ้าจะให้เทียบต้องเทียบกับ ซี อาร์ วี เพราะว่าคันนี้ขนาดตัวถังรถเนี่ยมีความใกล้เคียงกับ ซี อาร์ วี แต่ว่าใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ทั้งระบบการขับเคลื่อนเป็น Hybrid เหมือนกัน แต่คันนี้จะเหนือกว่าที่ว่าคันนี้เป็น plug-in ชาร์จไฟได้ขนาดของตัวรถนะครับ ความยาวอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ฐานล้อยาว สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ทั้งยาวกว่าและกว้างกว่า ซี อาร์ วี ข้างในห้องโดยสารใหญ่กว่าแน่นอน เพราะว่าฐานล้อเขายาวมากกว่า ซี อาร์ วี ถึง หกจุดห้า เซนติเมตร
มาดูดีไซน์ด้านหน้าหน่อยนะครับ ตัวไฟเลี้ยวกับไฟ Daytime Running Light เนี่ยจะอยู่จุดเดียวกันตรงนี้เลยครับ ทั้งซ้ายและขวา แล้วก็ตัวดีไซน์ของไฟหน้าเขาเนี่ยเขาจะมีลูกเล่นเป็นหยดน้ำเป็นหยดหยดอยู่ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างดูสวยดูพรีเมียมเลย ส่วนไฟหน้าก็จะมี สอง ดวงเป็นไฟต่ำหนึ่งดวง ไฟสูง หนึ่ง ดวง ส่วนด้านหน้ากระจังหน้าตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็น Air Intake ครับ เอาลมเข้าไปข้างในเพื่อระบายอากาศตัวเครื่องยนต์ รถคันนี้มีเครื่องยนต์ครับ ต้องระบายอากาศนิดนึง และมีกล้องด้านหน้าตรงกลางตรงนี้นะครับ
ตัวล้อเนี่ยเข้ามากับยาง จี ที Comfort นะครับ ขนาด สิบเก้า นิ้ว มาถึงด้านท้ายตรงนี้นะครับ ด้านท้ายตรงนี้ก็คือตรงจุดนี้จะเป็นที่ชาร์จไฟรองรับทั้ง เอ ซี และ ดี ซี ส่วนอีกด้านหนึ่งของตัวรถเนี่ยก็คือจะเป็นที่เติมน้ำมัน เพราะคันนี้เติมน้ำมันก็ได้ชาร์จไฟก็ได้นะครับ มาดูด้านท้ายกันดีกว่าครับ ด้านท้ายเขาเนี่ยจะเป็นไฟท้ายที่เป็นเส้นยาวจากซ้ายไปขวาเลย แล้วก็เขาก็ยังเก็บลูกเล่นของเขาเอาไว้ก็คือเขายังมีหยดน้ำเล็กๆเนี่ยดีไซน์อยู่ข้างในเหมือนเดิมเลยกับเหมือนไฟหน้าเป๊ะๆเลยส่วนสัมภาระด้านท้ายนะครับเขาเก็บไปถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า ลิตร แล้วก็เบาะหลังเขาเนี่ยสามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ เพื่อขยายพื้นที่การเก็บของนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ใน BYD Sealion หก คันนี้เป็นรถที่ยังใช้น้ำมันได้ใช้ไฟฟ้าได้ Hybrid ของเขาอ่ะก็จะเป็นระบบ DM-i DM-i คืออะไร เดี๋ยวอธิบายง่ายๆ สั้นๆ ให้เข้าใจ Hybrid จะมี สอง ประเภทก็คือมีแบบซีรีส์ซีรีส์คือการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยจะจ่ายไฟไปที่มอเตอร์กับแบตเตอรี่เท่านั้น จะไม่มีการส่งพลังงานไปที่ล้อ ส่วน Parallel เนี่ยก็คือถ้าเราต้องการอัตราเร่ง เราเหยียบคันเร่งลงไปเนี่ยเครื่องยนต์อ่ะเขาจะส่งกำลังอ่ะไปลงล้อไปช่วยการขับเคลื่อน ทีเนี้ย DM-i ของ BYD ก็คือ Dual Mode Intelligence ก็คือการเอา สอง เทคโนโลยีเนี้ยมาใช้ร่วมกัน คือรถจะเลือกให้เองว่าเขาอ่ะจะใช้โหมดอะไรการขับรถ และที่เจ๋งกว่านั้นก็คือรถคันนี้มีแบตเตอรี่ที่ใหญ่ เขาชาร์จไฟได้ พอเขาชาร์จไฟได้ปุ๊บเนี่ยทำให้เขาวิ่งโดย อี วี ล้วนๆเนี่ยได้ในระยะทางประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโล
อืม
โดยที่เครื่องยนต์อ่ะไม่ต้องทำงานเลย ถ้าแบตเตอรี่เหลือน้อยเมื่อไหร่หรือต้องการกำลังเมื่อไหร่เครื่องยนต์ถึงจะติดขึ้นมา คันเร่งเขาอ่ะมันเหมือนจะมีสวิตช์อ่ะ อยู่ ถ้าเราเหยียบคันเร่งลงไปจนถึงสวิตช์ตึ๊ก นี่เครื่องทำงานแล้ว ถ้าพูดถึง feeling การขับ feeling เขาอ่ะช่วงล่างเขาอ่ะ จะออกไปทางนุ่มๆกำลังดีไม่แย่
อืม
แล้วก็พวงมาลัยเขาอ่ะก็ไม่ถือว่าคมยังมีระยะฟรีอยู่ ขับง่าย คันนี้เขา set up รถมาเป็นรถครอบครัว
พูดถึงเรื่องการเก็บเสียงจากห้องภายในดีกว่า ผมแอบได้ยินเสียงบางๆอยู่นะ ก็คือเก็บเสียงได้ดีแหละ แต่ก็ไม่ได้เงียบสนิทขนาดนั้น
การเก็บเสียงพี่ว่าพี่ได้ยินเสียงจากพื้นถนนน่ะขึ้นมา
อ่า
แต่ว่าโดยรอบๆความเร็วเสียงลมมันไม่มีเลย
อ่าอ่าเสียงลมไม่มี
เสียงลมไม่มี แต่ว่าถ้าได้ยินก็คือได้ยินเสียงที่มันมาจากพื้นถนน
อืมส่วนของดีไซน์ภายในนะ ผมมองว่าเอาจริงๆเขาก็มีครบนะครับ แต่ว่าตำแหน่งในการที่จะใช้งานอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคนนะ อย่างเช่นตัวแอร์ตรงกลางตรงเนี้ยครับ มันจะอยู่ต่ำมากๆ คือปกติแอร์ก็น่าจะอยู่แถวๆตรงนี้แถวๆจออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เขาจะอยู่ด้านล่างเลย เพราะฉะนั้นเวลาเป่าเนี่ยมันก็อาจจะโดนช่วงล่าง หรือถ้าเราจะยกแอร์ขึ้นมาสูงเนี่ย มันก็จะเริ่มเสยจมูกแล้ว ก็อาจจะมีแสบๆ แห้งๆ บ้างนะ ส่วนเรื่องของ ดีไซน์อย่างอื่นเนี่ยผมมองว่าดีมากๆแล้วนะครับ เพราะว่าเขาให้ที่ชาร์จ wireless charge มาถึง สอง ที่ เรื่องของ วัสดุต่างๆ เขาก็บุนุ่มมาให้นะครับ ถือว่าดูดีเลย ลำโพงอยู่ด้านล่างอาจจะดูเล็กๆหน่อย แต่เดี๋ยวต้องลองคุณภาพเสียงแล้วว่าเป็นยังไง
ลำโพงตัวท็อปเนี่ยเขาให้ Infinity นะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ลำโพงมียี่ห้อนะ คือไม่ใช่ลำโพงแบบว่าเป็น โอ อี เอ็ม นะ และคันนี้มี Ambient Light มาให้อยู่ตามจุดต่างๆของตัวรถ
ถูกใจพี่เลยดิ
โอ้ย Ambient Light เนี่ยพี่ชอบ
อ่า
คือจริงๆ Ambient Light อ่ะ คนบางคนอาจจะบอกว่า เอ้ย มันเป็นเหมือนของเล่นอ่ะ แต่ว่าพี่อะรู้สึกว่าพอมันมีกลางคืนอ่ะ ในรถอ่ะ มันไม่มืด
อ่า
เออมันหาของหยิบของ มันก็ง่าย แล้วก็มันก็สร้างบรรยากาศในการขับรถด้วย
อ่า
คันนี้หลังคาเขาอ่ะเป็นแบบซันรูฟก็คือเราสามารถเปิดได้ หลังคากระจกเขาเนี่ย ยาวตั้งแต่ข้างหน้าไปถึงข้างหลังเลย แล้วก็ที่สำคัญคือเขามีม่านมาให้
อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะไม่ต้องกังวลว่าถ้าขับไปแล้วเจอแดดร้อนๆเนี่ย เราก็ปิดม่านได้ ส่วนตรงกลางตรงนี้ดีนะ คือเขามีเป็นเป็นปุ่มที่เป็น manual มาให้ คือเราบางอย่างเราไม่เราไม่ต้องเข้าไปปรับในจออ่ะ การเข้าถึงอ่ะมันง่ายกว่า เช่นแบบเนี่ยเราจะเปิดเสียงปิดเสียง เนี่ยไฟผ่าหมาก auto brake hold แล้วก็เลือกโหมดต่างๆ ก็เลือกโหมดตรงนี้ได้ คันนี้มีโหมดให้เลือกอ่ะอยู่ที่ สี่ โหมด ก็คือจะมี Eco Normal Sport แล้วก็ Snow ซึ่ง Snow เนี่ยคิดว่าไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราลองขับแบบ normal ดีกว่า
แล้วตัวกำลังเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยมันอยู่ที่พันห้าร้อยซีซีสำหรับพี่คิดว่าเพียงพอไหมถ้านั่งกันเต็มๆเนี่ยครับ
ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนคือรถคันนี้เขาขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องยนต์น่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเนี่ย main หลักเขาอ่ะคือทำหน้าที่ปั่นไฟ
อืม
แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เราไม่รู้เลยเนี่ยก็คือถ้าเราใช้จนไฟเนี่ยใกล้ๆหมด แล้วเครื่องต้องเข้ามาช่วยเนี่ย อันนี้จะกินน้ำมันขนาดไหน แล้วก็กำลังเขาอะจะขนาดไหน เพราะว่าเขาไม่ได้มีเทอร์โบมาให้
อืม
คือต้องเข้าใจว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนไง
อ่า
ใช่ไหม เพราะว่ารถไฟฟ้าบางคนอาจจะอยู่คอนโด อาจจะอยู่ตึกแถวไม่สามารถมีที่ชาร์จได้
อืม
คันนี้มันก็มาตอบโจทย์ตรงจุดนั้น เพราะว่าเราเติมน้ำมันไป
อืม
วันหนึ่งเราว่างพอไปชาร์จรถ เราก็ไปชาร์จรถได้ รถก็ใช้ไฟฟ้า และยิ่งถ้าเกิดว่าคุณมีที่ชาร์จด้วย ใช่ไหม คุณชาร์จทุกวันเนี่ยวิ่งในเมืองอ่ะ เจ็ดสิบแปดสิบโลทุกวันเนี่ย คุณไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
อืม
ใช้แต่เครื่องยนต์ ทีนี้พอไปทางไกลเนี่ยก็ไม่ต้องมานั่งปวดหัว ก็ไปเลย เพราะว่ายังไงยังไงรถคันนี้ก็วิ่งน้ำมันได้
อืม
อะไรอย่างหนึ่งคือปรับตัวง่าย คนที่ใช้รถน้ำมันมาก่อนเนี่ยพอมาใช้คันนี้อัตราเร่งการ regen เนี่ยเขาก็ไม่ได้หนักหน่วงมากเหมือนรถไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานอ่ะมันจะใกล้เคียงกับรถน้ำมันเลย
อืม
และอัตราเร่งเขาก็ดีด้วยนะ คืออัตราเร่งเขาอ่ะก็ไม่ได้แย่เลย ศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่แปดวิ
อืมแปดจุดห้าหรือเปล่า
อ๋อเออใช่ แปดจุดห้า
เออพี่อย่าไปลดให้เขาสิ
เอ้ย
ไลฟ์สไตล์อย่างผมนะสมมุติว่าทำงานเลิกดึกถ้านับเวลานอนแล้วก็นอนน้อยเท่ากับว่าเรามีเวลาชาร์จน้อยอะสมมุติเรามีที่ชาร์จที่บ้านมันก็ชาร์จไม่เต็มคันนี้ผมว่ามันตอบโจทย์นะสำสำหรับ สำหรับคนขยันน่ะคนนอนน้อยน่ะ
เห็นอย่างเงี้ยคันใหญ่ๆขนาดเนี้ยวัสดุข้างในเนี่ยก็ถือว่าดี
อ่า
แต่ราคาเขาอะอยู่ที่ เก้าแสน กว่าบาท
อุ้ยราคาจับต้องได้
ใช่ เก้าแสน บาทได้เทคโนโลยีแบบนี้ มันมันคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วอะคันเนี้ย
อืม
คันเนี้ยเราว่าน่าสนใจ แล้วก็ในตลาดเนี่ยมันคู่แข่งเขาจริงๆอะมันก็จะมีอะไร Haval เอช ซิก พี เอช อี วี ใช่ไหมแต่คันนั้นก็อยู่ประมาณล้านสามกว่า
อืม
Toyota Cross ก็ประมาณล้านสอง
อืม อืม
ใช่ไหมคือคันนี้จะเทียบกับ Toyota Cross ก็ไม่ได้เพราะไซส์เขาใหญ่กว่า ซี อาร์ วี ก็ล้านเจ็ด
อืม
แต่คันนี้เก้าแสน คันนี้ถ้าเทียบกับราคาแล้วอะคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว
อืม อ่าผมมานั่งหลังแล้วครับ เอาความรู้สึกแรกเลยนะ เรื่องของ การกระเด้งกระดอนอะไรอย่างนี้ ผมก็รู้สึกว่าแอบมีความรู้สึกบ้างนิดนึงนะ แต่ไม่ได้เยอะเลยนะครับ อาจจะด้วยตรงนี้ถนนค่อนข้างขรุขระก็อาจจะมีความรู้สึกที่รู้สึกได้เยอะหน่อย ส่วนเนื้อที่ด้านหลังของเขาเนี่ยผมมองว่า legroom ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ผมไม่ได้ปรับเบาะเลยนะ ตอนแรกที่นั่งอยู่ด้านหน้าก็นั่งสบายแล้ว แล้วพอย้ายมานั่งด้านหลังไม่ได้ปรับเบาะเนื้อที่ legroom ยังเยอะอยู่เลย ส่วน headroom ผมว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ กำลังกำลังโอเค อาจจะไม่ได้สูงมาก แต่ก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลย จุดพักแขนมีที่วางแก้วให้เลย ตรงนี้ก็ ถือว่ามีให้ครบ ส่วนตรงกลางเนี่ยเขาก็จะมีแอร์แบบปรับมือเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ แอร์แยกเป็นสองฝั่งนะ ผู้โดยสารสองคนก็แยกแอร์ได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยจะโดนแย่งแอร์เป่ามาฝั่งเดียว ไม่มีเท่าเทียมครับ เท่าเทียมกันทั้งสองฝั่ง แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีรูชาร์จเป็น Type A กับ Type C โอ้ผมเห็น Ambient Light แล้วนี่อยู่ตรงนี้ นี่ตอนนี้เป็นสีเขียวครับ เปลี่ยนสีได้ไหมครับพี่โอ๊ต
เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้ใช่ไหม อ่าโอเค และนี่คือทั้งหมดที่พวกเราได้รีวิวมานะครับ Sealion หก ข้อดีของเขาเนี่ยก็อย่างแรกเลยที่เด่นๆนะคือ DM-i ระบบเทคโนโลยีของเขาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ ขับประหยัดน้ำมันแล้วก็ประหยัดแบตเตอรี่ด้วย คือใช้สองอย่างควบคู่กันเนี่ยคือวิ่งได้ไกลเลย
ใช่ คือเขาเลือกใช้ได้ทั้งไฟฟ้าและน้ำมัน
อืม
เราบางทีเราเลือกโหมด อี วี เนี่ย ถ้าเรามีไฟเนี่ย เราวิ่งใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย รถแทบจะไม่ต้องติดเครื่องยนต์ขึ้นมาเลย ในข้อดีก็ยังมีข้อที่ต้องนึกถึงไว้สักนิดนึงนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นรถสองระบบ นั่นหมายความว่าเราต้องดูแล
อ๋อ
maintenance ทั้งสองระบบ
โอ
เราต้องเข้าเช็คระยะเหมือนกับรถน้ำมันทุกประการ
้
และบางส่วนที่เรายังไม่ชอบกับคันนี้ก็ยังมีนิดๆหน่อยๆ ถ้าโดยส่วนตัวของผม ผมรู้สึกว่าส่วนที่ผมไม่ชอบก็คือเรื่องดีไซน์เรื่องช่องแอร์ที่ยังรู้สึกโบราณไปนิดนึง
อืมจริง
แล้วก็การขับขี่ถือว่าดี อัตราเร่งดี ช่วงล่างดี ไม่ได้ติดอะไร
อืม
ส่วนเรื่องเครื่องเสียง เรื่องเสียงพี่โก้ว่าไงบ้างถ้าได้ลองฟังดู
เท่าที่ลองฟังผมมองว่า โดยรวมถือว่าใช้ได้เลยครับ แต่อาจจะไม่ได้โดดเด่นไปด้านใดด้านหนึ่งอยู่ใน standard กลางๆครับเครื่องเสียง
ครับ แล้วก็วันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ BYD Metro Mobile นะครับ ที่ให้เราเอารถมา test มาลองใช้นะครับ ยังไงก็ฝนมาแล้วเราคงต้องปิดคลิปแล้ว ยังไงก็เจอคลิปหน้านะครับผม ยังไงฝากกดไลค์ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม
Spacebar ครับ
บ๊ายบาย